มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะฮันเซนได้เงินจากการสอนให้กับคุณชายสามมามากพอสมควร ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจซื้อบ้านเป็นของตัวเองในทางทิศใต้ของเมือง มันเป็นเขตสลัมที่เป็นที่อยู่อาศัยของคนจรจัดและเผ่าพันธุ์จากภายนอกที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ฮันเซนต้องการ มันเป็นสถานที่ที่ดูจะไม่สะดุดตา ถ้ามีสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์อื่นปรากฏตัวออกมาให้เห็น โกลเด้นโกเลอร์อยู่ในห้องที่ดูเหมือนกับโกดัง และกำลังสร้างชุดเกราะซีโน่ของตนเอง ร่างกายของมันปลดปล่อยสสารลึกลับสีทองออกมา และค่อยๆก่อตัวเป็นชุดเกราะที่ห่อหุ้มทั้งร่างกายของมัน แม้แต่เล็บของมันก็ยังถูกชุดเกราะห่อหุ้มเอาไว้ เมื่อแฮนเซนมองชุดเกราะที่โกลเด้นโกเลอร์สร้างขึ้นมาเขาก็รู้สึกสงสัยว่ามันจะเดินได้ด้วยชุดเกราะแบบนี้หรือเปล่า แค่นี้เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น แฮนเซนอาศัยอยู่บนดาวเคสมาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นเขาจึงเข้าใจความแตกต่างระหว่างขุนนางและสามัญชนเป็นอย่างดี ถึงแม้พวกเขาจะแตกต่างกันแค่วิวัฒนาการขั้นเดียว แต่มันก็แตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหว โอ้ โกลเด้นโกเลอร์คำรามออกมาขณะที่ชุดเกราะของมันเริ่มจะละลายและรวมเข้ากับร่างกายของมัน แฮนเซนรู้สึกดีใจที่เห็นแบบนั้น ชุดเกราะจีโน่ละลายและกลายเป็นของเหลว ซึ่งนั่นหมายความว่าโกลเด้นโกเลอร์กลายพันธุ์เป็นซีโนเจเนอิก มันทำให้แฮนเซนรู้สึกกังวลขึ้นมาถึงซีโนเจเนอิกจะมีร่างกายที่แข็งแกร่ง แต่มันก็มีผลข้างเคียงอยู่ ถ้าโกลเด้นโกเลอร์ไม่สามารถทนต่อความกระหายเลือดได้ มันก็จะกลายเป็นเครื่องจักรสังหาร เมื่อชุดเกราะสีทองของโกลเด้นโกเลอร์กลายเป็นของเหลวและละลายเข้ากับผิวหนัง ขนกระดูกและเล็บของมัน แฮนเซนก็เริ่มรู้สึกตกใจ โดยปกติแล้วซีโนเจนิกจะกลายพันธุ์เพียงแค่ส่วนหนึ่งของร่างกายเท่านั้น อย่างแฮนเซนมีเพียงแค่เลือดเท่านั้นที่กลายพันธุ์ แต่โกลเด้นโกเลอร์นั้นกลายพันธุ์ทั้งตัว ไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง แฮนเซนไม่รู้ว่านี่ถือเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า เพราะเขายังไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับขั้นตอนการวิวัฒนาการกลายเป็นซีโนเจนิกมากนัก โกลเด้นโกเลอร์ดูจะได้รับความเจ็บปวดอย่างมหาศาล กรงเล็บของมันลึกลงไปในดิน ขณะที่ขนสีทองและเล็บของมันก็กลายเป็นเหมือนกับโลหะ แต่แฮนเซนไม่สามารถมองเห็นภายในร่างกายของโกลเด้นโกเลอร์ได้ ดังนั้นเขาไม่สามารถบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของมันได้ บางทีอวัยวะภายในของมันก็อาจจะกลายเป็นโลหะด้วยก็เป็นได้ แฮนเซนรู้ดีว่าการกลายพันธุ์เป็นซีโนเจนิกนั้นเป็นอะไรที่เจ็บปวดขนาดไหน แต่โกลเด้นโกเลอร์นั้นจำเป็นต้องทนรับความเจ็บปวดให้ได้ด้วยตัวของมันเอง เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของโกลเด้นโกเลอร์ก็ดูทองอร่ามขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็เกือบจะดูเหมือนกับรูปปั้นทองคำ มันทำให้แฮนเซนรู้สึกสงสัยขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นในการวิวัฒนาการเสร็จแล้ว มันจะยังสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปหรือเปล่า หรือมันจะกลายเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ที่ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรต่อไปทั้งนั้น โกลเด้นโกเลอร์เงยหน้าขึ้นมาและคำรามออกไป ร่างกายของมันนั้นส่องแสงสีทองอร่าม ซึ่งแสงสีทองนั้นพุ่งไปบนท้องฟ้าพร้อมกับการคำรามของมัน แสงสีทองนั้นปรากฏออกมาแค่ชั่วขณะเท่านั้นก่อนที่จะจางหายไป ถ้าแฮนเซนไม่ได้มีสายตาที่ดีเขาก็อาจจะคิดว่าตนเองตาฝาดไป นี่เป็นครั้งแรกที่แฮนเซนเห็นสิ่งมีชีวิตอื่นกลายพันธุ์เป็นซีโนเจนิก เขาไม่รู้ว่าขั้นตอนต่อไปนั้นจะเป็นไปอย่างราบรื่นหรือเปล่า หลังจากการคำรามร่างกายของโกลเด้นโกลเลอร์ก็กลับเป็นปกติ ถึงแม้จะยังเรืองแสงสีทองออกมาแต่ร่างกายของมันก็กลับมามีเนื้อหนังอีกครั้ง ในขณะที่การวิวัฒนาการของโกลเด้นโกลเลอร์สิ้นสุดลง ในอวกาศที่ห่างไกลออกไป มีอสูรตัวหนึ่งกำลังมองไปที่ดาวเคสขณะที่ดวงตาของมันเบิกกว้าง หลังจากผ่านไปสักพัก มันก็พูดกับตนเอง นี่เป็นไปได้ยังไงกัน มันยังมีรอตัวอื่นอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่นี่อีกอย่างนั้นหรอ นั่นใช่รอจริงๆใช่ไหม หลังจากที่ถามตัวเองซ้ำๆหลายครั้งอสูรในอวกาศตัวนั้นก็เริ่มจะดูมั่นใจในความคิดของตนเอง ถึงร่างกายของอสูรตัวนั้นจะอยู่ในอวกาศ แต่พายุของกาแล็กซี่ก็ไม่สามารถทำอะไรให้มันได้เลย มันสะบัดหางไปมาก่อนจะมุ่งไปที่ดาวเคส ฮันเซนเห็นว่าโกลเด้นโกลเลอร์นั้นนอนแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว เขาจึงคิดว่ามันมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นโกลเด้นโกลเลอร์ก็เข้ามาตะครุบแฮนเซน แฮนเซนเห็นว่าดวงตาของโกลเด้นโกลเลอร์นั้นไม่ได้มีจิตมุ่งร้ายหรือกระหายเลือดอยู่เลย เขาจึงโล่งใจขึ้นมา โกลเด้นโกลเลอร์กระโดดเข้ามาเลียใบหน้าของเขาขณะที่สะบัดหางไปมาอย่างมีความสุข แฮนเซนลูบหัวของโกลเด้นโกลเลอร์อย่างพึงพอใจ เขาคิดว่าจะพานางฟ้าและคนอื่นๆมาที่นี่ด้วยเพื่อที่โกลเด้นโกลเลอร์จะได้ไม่เหงา และถ้าพวกเขาวิวัฒนาการขั้นที่สองได้ มันก็จะช่วยฮันเซนได้มากในจักรวาลจีโน่แห่งนี้ ฮันเซนพาโกลเด้นโกลเลอร์ไปที่บ้านของเฉียว ถึงแม้ตัวตนของมันจะเป็นอะไรที่อธิบายได้ยาก แต่ฮันเซนก็อยากจะให้โกลเด้นโกลเลอร์อยู่ใกล้ๆตัว ขณะที่โกลเด้นโกลเลอร์เดินอยู่ข้างๆฮันเซนบนถนนของดาวเคส ซึ่งเมื่อเทียบกับสหพันธ์แล้วดวงดาวแห่งนี้ดูโบราณกว่ามาก แต่ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ทันสมัย เพียงแต่ว่ามันมีอารยธรรมที่หลากหลายมาผสมเข้าด้วยกัน ในขณะที่ทั้งคู่เดินไปบนถนนจู่ๆสีหน้าของฮันเซนก็เปลี่ยนไป เขามองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไร แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกกังวลอย่างมาก พอเลือดที่แข็งตัวอยู่นั้นจู่ๆก็เริ่มที่จะเต้นอีกครั้งหนึ่ง ฮันเซนรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีขึ้นมา มันเป็นเวลานานมากแล้วที่ฮันเซนไม่ได้รู้สึกแบบนี้ เขาพยายามหันไปมองรอบๆขณะที่คิดกับตนเองว่า พวกเฟเธอร์รู้ว่าเราฆ่าซีน่าแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ส่งพวกเฟเธอร์มาแก้แค้นใช่ไหม ฮันเซนตัดสินใจจะใช้พลังเพื่อพาตนเองและโกลเด้นโกลเลอร์กลับเข้าไปในสหพันธ์ ฮันเซนนั้นไม่รู้ว่าอันตรายมาจากทิศทางไหน แต่เขารู้ตัวว่าไม่สามารถต่อสู้กับสิ่งที่กำลังมาได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะหนี แต่มันสายเกินไปแล้ว มันมีเสียงคำรามที่ทำให้พื้นสั่นสะเทือนดังขึ้นมา มันทำลายสิ่งก่อสร้างที่อยู่รอบๆ หลังจากนั้น ฮันเซนก็รู้สึกราวกับว่าพลังของตนเองถูกขโมยไป เขาไม่สามารถแม้แต่จะยืนอยู่ได้ค่ะ ของเขาอ่อนแรงและล้มลงไปกับพื้น มีอสูรสีเขียวปรากฏขึ้นมาบนถนนสายนั้น หัวของมันดูเหมือนกับสิงโต แต่ร่างกายของมันดูเหมือนกับกระต่าย ขณะที่หูของมันดูเหมือนเอลฟ์ อสูรตัวนั้นค่อยๆเดินเข้ามา ซึ่งในขณะที่มันเดินเข้ามานั้นมีมิติรอบๆตัวของมันก็เริ่มจะบิดเบี้ยว มันไม่ได้สนใจอะไรฮันเซนสายตาของมันจับจ้องไปที่โกลเด้นโกลเลอร์ โกลเด้นโกลเลอร์ไม่ได้อ่อนแรงเหมือนกับฮันเซน มันหันมาอยู่ตรงหน้าฮันเซนและส่งเสียงขู่อสูรขนสีเขียวที่กำลังเดินเข้ามา ร่างกายของมันเรืองแสงสีทองอร่ามออกมา เมื่ออสูรขนสีเขียวเห็นท่าทางของโกลเด้นโกเลอร์มันก็ดูหงุดหงิดขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นอย่างเย็นชา เจ้ามีเลือดของราชาอยู่ในตัว ราชาแห่งภูเขาไร้แก่นสาร เจ้าจะเอาตัวเองไปคลุกคลีอยู่กับเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำแบบนี้ได้ยังไง อสูรขนเขียวเผยเขี้ยวของมันออกมา ในตอนแรกปากของมันดูไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่ในตอนที่มันกว้างพอที่จะกลืนช้างเข้าไปทั้งตัวได้ และเขี้ยวของมันก็เป็นหยักๆเหมือนกับฟันปลา ฮันเซนคิดที่จะใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด แต่โกลเด้นโกเลอร์ก็คำรามออกมาแล้วก็โดดเข้าไปหาปากของอสูรขนเขียว แต่อสูรขนเขียวนั้นไม่ได้ต้องการจะทำร้ายโกลเด้นโกเลอร์ดังนั้นมันจึงไม่ได้กัดลงมา มันแค่คาบโกลเด้นโกเลอร์ขึ้นไปและหันไปมองฮันเซนอย่างเย็นชาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นมันก็บินออกนอกชั้นบรรยากาศไป ความแตกต่างระหว่างพลังของฮันเซนกับมอนสเตอร์ตัวนั้นราวกับฟ้าและเหว โกลเด้นโกเลอร์นั้นเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้มันเหลือบสายตามามองฮันเซน มันไม่อยากที่จะเสียแรงฆ่าเขาด้วยซ้ำไป เผ่าพันธุ์ชั้นต่ำอย่างฮันเซนไม่คู่ควรที่จะเป็นอาหารของมัน แต่ฮันเซนไม่ได้สนใจอะไรเรื่องนี้ สิ่งที่เขารู้สึกแย่ก็คือการที่โกลเด้นโกเลอร์ถูกพาตัวไป ภูเขาไร้แก่นสาร ฮันเซนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะที่พูดคำนั้นออกมา ฮันเซนไม่ได้รู้สึกโศกเศร้า ความรู้สึกโศกเศร้านั้นเป็นอารมณ์ที่อ่อนแอและไร้ประโยชน์ เขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะชิงโกลเด้นโกเลอร์กลับมา แต่ฮันเซนสามารถสบายใจได้ในเรื่องหนึ่งซึ่งก็คือความจริงที่ว่าอสูรขนเขียวไม่ได้คิดที่จะทำร้ายโกลเด้นโกเลอร์ เห็นได้ชัดว่าพวกมันมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่าง ซึ่งนั่นถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับฮันเซน ฮันเซนไปที่บ้านของเฉียวในสภาพที่อ่อนล้า เพียงแค่การคำรามของอสูรขนเขียวก็ทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแรง ความแตกต่างระหว่างพลังของเขากับมันนั้นมีมากเกินไป ในตอนแรกฮันเซนรู้สึกดีใจที่โกลเด้นโกเลอร์สามารถวิวัฒนาการได้สำเร็จ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกดีใจอีกต่อไปแล้ว ฮันเซนไม่รู้ว่าอสูรขนเขียวหาตัวโกลเด้นโกเลอร์เจอได้ยังไงกัน นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกกังวล ถ้านางฟ้าเจอปัญหาแบบเดียวกันหลังจากที่วิวัฒนาการ มันก็ไม่มีอะไรที่ฮันเซนจะทำเพื่อหยุดมันได้ การที่ฮันเซนไม่ได้ใช้งานโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดและไม่ได้พาโกลเด้นโกเลอร์กลับไปใน God Sanctuary เหตุผลหนึ่งก็คือมันสายเกินไปที่จะทำแบบนั้น ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถกลับเข้าไปใน God Sanctuary ได้ โกลเด้นโกเลอร์เป็น xenogenic ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะถูกถีบออกมาทันทีหลังจากที่กลับเข้าไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็อาจจะถูกส่งไปที่ไหนสักแห่งในระบบวิกไวเลน ดังนั้นฮันเซนจึงไม่ได้พามันกลับเข้าไปใน God Sanctuary ฮันเซนลองหาข้อมูลเกี่ยวกับภูเขาไร้แก่นสารในอินเทอร์เน็ต แต่เขาก็ไม่เจออะไรนอกจากชื่อของมันแล้ว เขาก็ไม่รู้อะไรสักอย่าง ฮันเซนครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่สักพักก่อนที่จะตัดสินใจโทรไปหาคุณชายสามและถามเขาเกี่ยวกับภูเขาไร้แก่นสาร เมื่อคุณชายสามได้ยินชื่อนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาไม่ได้ตอบคำถามของฮันเซนแต่เขาถามกลับมา เจ้าไปยั่วโมโหสิ่งมีชีวิตจากภูเขาไร้แก่นสารอย่างนั้นหรอ เปล่า มันเป็นแค่สถานที่ที่ข้าได้ยินมาเท่านั้น ฮันเซนรู้ว่าคุณชายสามนั้นรู้อะไรบางอย่าง นั่นสินะ ถ้าเจ้าไปยั่วโมโหพวกเขาจริงๆ เจ้าก็คงจะไม่ได้มาพูดกับข้าแบบนี้ สีหน้าของคุณชายสามเริ่มดูดีขึ้นมาหน่อย หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งคุณชายสามก็พูดต่อ ภูเขาไร้แก่นสารเป็นสถานที่ที่ข้าบอกอะไรเจ้าไม่ได้ แม้แต่พ่อของข้าก็บอกเรื่องของมันกับเจ้าไม่ได้ เช่นเดียวกับ Holy Haven ที่เป็นศูนย์กลางของเฟเธอร์ ภูเขาไร้แก่นสารนั้นก็เป็นศูนย์กลางของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวยิ่งกว่าเฟเธอร์ซะอีก มันเป็นโลกของซีโนเจนิก ทางที่ดีเจ้าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้นเป็นอันขาด ฮันเซนพยักหน้าหลังจากนั้นคุณชายสามก็หยุดพูดไป นี่คือทั้งหมดที่ฮันเซนได้รู้ เขายังไม่รู้เลยว่าภูเขาไร้แก่นสารอยู่ที่ไหนกันแน่ โกลเด้นโกลเลอร์มีสายเลือดของราชาภูเขาไร้แก่นสาร นั่นหมายความว่าโกลเด้นโกลเลอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่คริสตัลไลเซอร์สร้างมาจากยีนของมอนสเตอร์จากที่นี่อย่างนั้นหรอ ฮันเซนรู้ว่าโกลเด้นโกลเลอร์นั้นเป็นมอนสเตอร์ที่มหัศจรรย์ มันแตกต่างจากมอนสเตอร์ทุกตัวที่ฮันเซนรู้จัก แต่สำหรับตอนนี้เรื่องที่อยู่ของภูเขาไร้แก่นสารนั้นไม่ได้สำคัญอะไร ถึงฮันเซนจะหาสถานที่นั้นเจอแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เรายังอ่อนแอเกินไป เราจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ ฮันเซนรู้ว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้ โชคดีที่เขาแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดในจักรวาลจีโน่ ถ้าเขาได้รับยีนซีโนเจเนอิกเขาก็จะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของตนเองได้ เขาไม่จำเป็นต้องเพิ่มความแข็งแกร่งผ่านการฝึกฝนอย่างยากลำบากเหมือนกับขุนนางหรือซีโนเจนิกทั่วๆไป ในตอนนี้ฮันเซนพบว่าทางเดียวที่เขาจะได้รับยีนซีโนเจนิกจำนวนมากนั่นก็คือการเดินทางไปที่ Xenogenic Space ซึ่งห่างจากตัวเมืองไปประมาณ ห้าร้อย ไมล์ มันมี Xenogenic Space ที่มีซีโนเจนิกระดับไวคาวอาศัยอยู่ ดังนั้นฮันเซนจึงอยากที่จะลองไปเสี่ยงดู เมื่อฮันเซนไปบอกเฉียวว่าต้องการที่จะไปใน Xenogenic Space ดวงตาของเธอก็เบิกกว้างขึ้น เธอพูดขึ้นมาในทันที ฮันเซน ข้ารู้ว่าเจ้าแข็งแกร่ง แต่ Xenogenic Space นั้นเป็นสถานที่ที่อันตรายเกินไป แม้แต่ขุนนางก็ยังยากจะเอาชีวิตรอดมาได้เมื่อเข้าไปในนั้น ถ้ามันไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ข้าจะไปที่นั่นเป็นเวลาสองเดือน และถ้าเจ้าต้องการ ข้าจะหาขุนนางระดับบารอนมาทำงานแทนข้า ฮันเซนพูดกับเฉียว เจ้ารู้ไหมว่าซีโนเจนิกระดับไวคาวนั้นแตกต่างจากซีโนเจนิกที่เจ้าเคยเจอมานัก เจ้ากำลังเอาชีวิตตนเองไปเสี่ยง เฉียวพูด เห็นได้ชัดว่าเธอไม่เห็นด้วยกับความคิดของฮันเซน ฮันเซนนำมีดนอแรดออกมาแล้วส่งมันให้กับเฉียว เฉียว ขอบคุณเจ้ามากที่คอยดูแล แต่มันมีบางสิ่งที่ข้าจำเป็นต้องทำ แต่เฉียวอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่การกระทำของฮันเซนก็หยุดเธอไว้ ฮันเซนนำโลหะแผ่นบางๆออกมา เฉียวรู้ว่ามันเป็นเล็บของซีโนเจนาอิกระดับบารอนที่ฮันเซนล่าได้เมื่อสองวันก่อน เฉียวมองฮันเซนขณะที่เขาใช้นิ้วโป้งของตัวเองกดลงไปที่แผ่นโลหะนั้น ซึ่งเพียงแค่กดลงไปเบาๆ แผ่นโลหะนั้นก็หักครึ่ง เฉียวเบิกตากว้างกว่าเดิม เธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น แม้แต่ขุนนางระดับบารอนก็ไม่สามารถทำลายชิ้นส่วนของซีโนเจนิกระดับบารอนได้ด้วยมือเปล่า จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ